ใครที่เป็นสิวเยอะๆนะคะ ปื้มแนะนำมากๆ แต่หลายคนก็ค่อนข้างที่จะให้คะแนนตัวนี้ค่อนข้างดี เขาเป็น clean beauty ที่ส่วนผสมที่ใส่แล้วสวยอะผิวแพ้ง่าย เขาเลือกที่จะไม่ใส่เลยปื้มรู้สึกว่า เออ ชอบ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้นะคะปื้มก็อยากจะมาแนะนำ skincare นะคะสองตัวที่ทำให้ผิวเราอะกลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะ คือความจริงแล้วคนที่เป็นสิวได้ง่ายเป็นผดได้ง่ายอย่างเช่นตัวปื้มเองเนี่ยปัจจัยมันไม่ใช่แค่เรื่องฮอร์โมนเรื่องแบบว่าโอ้สิ่งสกปรกบนใบหน้าหรือมลภาวะความเครียดก็มีส่วนอาหารก็มีส่วนเนี่ยทำให้เราเป็นคนผิวแพ้ง่ายเป็นสิวได้ง่ายใช่ไหมคะแล้วยิ่งเราทุกวันนี้คือเราก็ต้องใส่แมสอยู่แล้วใช่ไหมเราพยายามจะเปลี่ยนอะไรมากแค่ไหนแต่คือมันก็อบอบอบข้างในแล้วมันทำให้เราแบบคือผิวปื้มอะดูแข็งแรงใช่ป่ะแต่ความจริงแล้วเป็นผิวที่ค่อนข้างอ่อนแอมากๆ skincare วันนี้นะคะที่ปื้มจะพูดถึงนะคะก็คือแบรนด์นี้ค่ะเป็นแบรนด์ Her Hyness นะคะสิ่งหนึ่งเลยที่ทำไมถึงอยากเลือก Her Hyness มาพูดใช่ไหมคะเขาอะไม่มีสารเคมี หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดตามมาตรฐานสหภาพยุโรปสิ่งนี้ที่ปื้มจะพูดคือไม่ใส่นะคะก็คือ
น้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบน mineral oil สี่พัน phthalate โอ เอ็ม จี oxybenzone พี เอ นะคะ M M E A D A ซัลเฟอร์รุนแรงซัลเฟอร์รุนแรงที่แบบสารให้เกิดฟองนะคะ
เดี๋ยวปื้มจะแปะไว้นะคะสิบ สิบแปดอย่างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ทดลองกับสัตว์นะคะเป็นสิ่งที่ปื้มรู้สึกว่าเออชอบไม่ทดลองกับสัตว์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ก่อให้เราเกิดการอุดตันนะคะตัวแรกนะคะที่ปื้มจะแนะนำนะคะก็คือตัวนี้ค่ะเดี๋ยวปื้มจะมีไปล้างหน้าให้ดูด้วยนะคะตัวนี้คือ Royal Jelly Milk Whitening Cleanser นะคะตัวนี้ก็คือเป็น Makeup Remover ได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครที่เป็นสิวเยอะๆนะคะปื้มแนะนำมากๆ Royal Jelly เป็นส่วนผสมหลักของเขานะคะก็คือน้ำนมผึ้งสกัดจาก Swiss Black Bee นะคะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะคือเป็นสายพันธุ์ผึ้งที่แข็งแกร่งที่สุดตัวนี้นะคะเขาก็ใส่ Propolis นะคะแล้วก็ Witch Hazel นะคะที่จะช่วยเรื่องของการปลอบประโลมแล้วก็ลดการเกิดแบคทีเรียของสิวด้วยบนใบหน้านะคะตัวนี้เนี่ยที่ปื้มบอกว่าเขาช่วยลดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะทำให้หน้ากระจ่างใสมากขึ้นเพราะเขาเขียนเลยว่าเป็นเอ่อ whitening cleanser นะคะ whitening ที่ทำให้เราหน้ากระจ่างใสมากขึ้นเพราะว่าเขาใส่วิตามินจุกๆเลยนะคะมีวิตามินซีนะคะวิตามิน E นะคะแล้วก็วิตามิน บี สาม ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคนแพ้ง่ายเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามีค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะคะค่า พี เอช ห้าจุดห้า นะคะก็เหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายนะคะเพราะว่าจะช่วยรักษาสมดุลในผิวโดยที่ไม่ทิ้งความแห้งตึงนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือ Royal Jelly อย่างที่ปื้มบอกก็คือตัวนี้เนี่ยช่วย boost คอลลาเจนในผิวนะคะแล้วก็เพิ่มอิลาสตินในผิวสองเท่าเลยเออเดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันค่ะ โอเคจบวันนี้แล้วนะคะตอนนี้ก็มืดๆค่ำๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างหน้าให้ดูนะคะด้วยตัวนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือหน้าแห้งอยู่แล้วนะคะสามารถใช้ตอนที่หน้าแห้งได้เลยค่ะ เฮ้ยเพิ่งเหมือนมัมมี่เลยอะ <laughs>
ได้แล้วเนาะได้แล้วแหละ
ขอล้างตาแบบจริงจัง เดี๋ยวอยากจะลองแบบว่ามาสคาลงมาสคาร่าด้วยนะ เอาให้แบบรู้ๆกันไป พอเราผสมน้ำใช่ปะ เนื้อมันก็จะ เหมือนโฟมล้างหน้าเลยอะแต่ว่าไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ขอล้างหน้าแล้ว ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ผ้าคัตตอนตามสไตล์โจปื้มนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็จะต้องมีน้ำตบค่ะตัวนี้นะคะ ก็คือ Her Hyness Royal Rebalancing Water นะคะ คือตัวเนี้ยเนี่ยก็ช่วยเรื่องการปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็เป็น all in one ถ้าเกิดใครแบบขี้เกียจหรือว่าเป็นคนที่แบบ อยากได้ all in one เข้าใจปะ ก็คือแบบว่าตบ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 แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิว rebalancing ผิว ส่วนผสมหลักๆนะคะ ingredient อย่างแรกนะคะ สาหร่าย sea kelp นะคะ ลดการอักเสบของผิวค่ะสองนะคะก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ จากฝรั่งเศส ห้า ชนิดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยลดแบคทีเรียนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยโอกาสการเกิดสิวไง แล้วก็เขามีเบนทาอีนะคะ แล้วก็วิตามิน บี ไฟว์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการบรรเทาอาการแดงนะคะ และคลายเคืองอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ผิวแตกลอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นแต่ว่าไม่ต้องกลัวอุดตันนะคะ คือเนื้อเขาคือมันบางมากๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวปื้มจะลองใช้ น้ำตบของเขาเช็ดให้ดูนะคะ เป็นกึ่งๆโทนเนอร์ให้ดูว่า เออไม่มีอะไรติดหน้าฉันจริงๆนะคะ ตอนนี้ผมเทาหน่อยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแก่หรือเปล่า นี่มันคุณยายวรนาถหรือเปล่าแต่เปล่านะคะ <laughs> นี่นะคะ สะอาดหมดจดปะ สะอาดหมดจดนะคะ ได้เรื่องได้ราวมากนะคะ เสร็จปุ๊บเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาใช้น้ำตบนะคะของ Her Hyness ค่ะ ตัวนี้นะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปุ้มต้องลองใช้ก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำ เห็นปะ คือเขาเป็นเนื้อน้ำเลยทุกคน ซึมง่ายนะคะ all in one เลยก็คือ ความชุ่มชื้นในผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงมากขึ้นใช่ปะ แล้วก็ ช่วยบรรเทาสิวด้วย ถ้าเกิดใครเป็นพวกรอยดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ย เออ ความรู้สึกหลังใช้ Her Hyness นะคะ ตอนที่ล้างหน้าเสร็จเนี่ย หน้ามันไม่รู้สึกว่าแบบแห้งเอียดอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าหน้าคลีนมากจริงๆ รู้สึกว่าแบบ สะอาดมากๆเลยอะส่วนน้ำตบเนี่ยปื้มรู้สึกว่าเป็น texture ที่เบามาก แล้วก็ยังรู้สึกถึงความชุ่มชื้นอยู่นะคะ อันนี้คือที่ใช้มาก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังนะคะปื้มรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ราคาดีอะแล้วก็คุณภาพงานมากๆ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากตามตามเดี๋ยวปื้มจะขึ้นซูเปอร์ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า EVEANDBOY EVEANDBOY หรือว่าอยากจะเป็นแบบว่า Lazada หรือว่าช้อปปิ้งทางออนไลน์เดี๋ยวปื้มจะเขียนไว้ให้หมดเลยนะคะถือว่าราคาดีมากแต่คุณภาพที่ได้เกินอะเข้าใจปะคือเขาค่อนข้างแคร์ผู้บริโภคมากๆ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะมารีเซ็ตผิวนะคะทำให้โครงสร้างผิวเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ไม่แพ้ง่ายแล้วก็ไม่เป็นสิวได้ง่ายนะคะ ก็แนะนำสองตัวนี้นะคะ ที่จะมารีเซ็ตผิวนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย